สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการใช้ principle เล่มแดงนะครับ principle เล่มแดงก็คือเล่มนี้นะครับอ่ะซึ่งจริงๆแล้วต้องมีตัวเบลคาดด้วยใช่ไหมอ่ะเบลคาดอันนี้นะครับที่มันเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ย principle เล่มแดงนะครับเอาเบลออกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเป็นหนังสือปกแข็งเล่มล่าสุดนะครับที่ผมแปลแล้วก็มีพี่บอย อ่าที่ที่เป็นนักแปล changing world order นะครับเป็นคนตรวจสอบให้แล้วก็มีเอ่อต้องขอบคุณบรรณาธิการอีกหลายๆคนนะครับที่ช่วยกันทำเล่มนี้ขึ้นมานะครับหนังสือ principle เนี่ยมันเคยออกไปแล้วเล่มหนึ่งถูกไหมเล่มสีดำนะครับเอาแค่เฉพาะ principle ที่เป็นเรื่องหลักการนะครับมีเล่มสีดำออกไปแล้วถูกไหมแล้วก็จะมีเล่มที่เป็นเศรษฐกิจ กับเล่มที่เป็น Changing w o r l d Order นะครับ Big Dead Crisis กับ Changing w o r l d Order สองเล่มนี้มาคู่กันนะครับแต่ว่าไอตัวที่มาคู่กับหนังสือ Principle เล่มปกดำเล่มแรกที่ออกจริงๆเนี่ยก็คือตัวเล่มนี้นะครับเล่มแดงงันถ้าจำง่ายๆก็คือมี Principle เล่มดำกับ Principle เล่มแดงนะครับต่างกันยังไง Principle เล่มดำเนี่ยจะเป็น1ใน3นะครับจะเป็นชีวประวัติของเรดาลิโอนะฮะส่วนอีก2ใน3เนี่ย <c oughs> ส่วนหนึ่งจะพูดถึงเรื่องหลักการในการใช้ชีวิตกับอีกส่วนนึงนะครับเป็นเรื่องหลักการในการทํางานนะครับหนังสือเล่มนี้อ่า principle เล่มแดงต่างจากเล่มนั้นตรงไหน principle เล่มแดงต่างจากตรงอ่าเล่มสีดําตรงที่อ่าเล่มนี้ถูกแบ่งเป็น5พาร์ทนะครับเป็น5พาร์ทวิธีการใช้งานหนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขาคือหนังสือ journal ถูกไหมอ่าเรดาริโอเป็นคนเขียน เป็นหนังสือ journal journal แปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นบันทึกถูกเปล่าอ่ามันก็จะมีหน้าให้ให้เราเริ่มบันทึกนะครับให้เขียนบันทึกส่วนตัวว่าหลักการในการแก้ปัญหาต่างๆของเราเนี่ยคืออะไรแล้วแต่เลยว่าเราจะพูดถึงหมวดไหนนะครับในเรื่องของการจัดการอาจจะเป็นจัดการเรื่องชีวิตจัดการเรื่องงานจัดการเรื่องการลงทุนอ้าวได้หมดเลยนะครับอ่าส่วนที่เอาไว้เขียนเนี่ยจะอยู่ในพาร์ทที่4แต่ว่าถ้าใคร อ่านคอนเทนต์ในเพจ principle วันนี้นะครับที่ลงเป็นการ์ตูนของวันนี้ว่าทําไมคนเราเนี่ยถึงมีความกังวลใจอยู่เรื่อยๆไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ประเมินตัวเองก่อนเราไม่ได้ประเมินว่าเรามีความสามารถบ้างน้อยขนาดไหนนะครับนั้นพาร์ทที่1 2 3 3พาร์ทแรกเนี่ยจะเป็นพาร์ทที่เอาไว้สําหรับการประเมินตัวเองนะครับพาร์ทที่4จะเป็นพาร์ทที่เอาไว้เขียนหลักการบันทึกหลักการในการแก้ปัญหาต่าง ทำไมเราต้องบันทึกหลักการในการแก้ปัญหาต่างๆเพราะว่าวิธีการแก้ปัญหาเดียวกันของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับวิธีการแก้ปัญหาของคนคนหนึ่งที่มีต้นทุนระดับนี้ที่มีความสามารถระดับนี้อาจจะใช้วิธีที่ง่ายกว่าอ่าแต่การแก้ปัญหาเดียวกันสําหรับคนที่มีต้นทุนชีวิตน้อยกว่าสําหรับคนที่มีคอนเนคชันน้อยกว่าอาจจะเป็นเรื่องยากกว่าก็ต้องมาดูกันว่าณนะตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนนะครับเราต้องประเมินตัวเองว่าเราอยู่ที่จุดไหนให้ได้ นั้นมาดูสามพาร์ทแรกกันนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย <c oughs> มีทั้งหมด2องรหน้านะครับสองหน้าตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรดาริโอเนี่ยเป็นเป็นการบอกว่าเออทาไมเขาถึงอยากให้เรามีหลักการเป็นของตัวเองนะซึ่งตรงนี้เราสามารถไปฟังใน YouTube ได้นะครับตรงนี้ผมอ่านเอาไว้น่าจะช่วงพาร์ทแรกบทแรกกับบทที่2อเนี่ยอ่านเอาไว้เป็นหนังสือเสียงให้แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับหลักการนะครับเรย์ราลิโอก็จะพูดถึงว่าหลักการเนี่ยคืออะไรเราใช้หลักการในการแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างนะครับแล้วทําไมเราถึงต้องมีหลักการด้วยนะครับวิธีการเขียนหลักการเนี่ยถ้าเราเขียนลงไปมันจะทําให้หนึ่งเราสามารถคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็วิธีที่2คือมันมีเทมเพลต5ข้อเราจะสามารถแก้ปัญหาอย่างเป็นหลักการได้มากขึ้นโดยใช้เทมเพลตนี้ นะครับสก็คือเราจะเอาไอ้หลักการนี้ไปคุยกับคนอื่นสื่อสารนบคนอื่นได้เข้าใจง่ายขึ้นด้วย <c oughs> วิธีการใช้หนังสือนะครับวิธีการใช้หนังสือเนี่ยก็ตรงนี้เขียนไว้ให้หมดแล้วนะครับว่าทํำยังไงชุดแบบฝึกหัดต่างๆมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูชุดแบบฝึกหัดกันแบบฝึกหัดที่1แบบฝึกหัดที่1น,นะครับก็จะเป็นการประเมินตัวเอง ถ้าเราดูไปเรื่อยๆหน้าที่เดี๋ยวผมขอหาหน้าก่อนนะอ่ะหน้าที่30นะครับหน้าที่30เนี่ยใช่ไหมข้างล่างอ่ะหน้าที่30ก็จะเขียนว่าจุดแข็งของเราคืออะไรอ่ะจุดอ่อนของเราคืออะไรนะครับเราข้ามแบบฝึกหัดตรงนี้ได้ไหมคําตอบคือข้ามได้เราไม่ต้องทําก็ได้นะครับไปนั่งเขียนหลักการบันทึกหลักการของตัวเองเลยหรือว่าจะใช้คู่กับเล่มสีดําเล่มใหญ่นะครับในการิาส s t หลักการที่ตรงกับที่เราต้องใช้ ในเล่มดำเนี่ยลงมาใส่เล่มแดงเพื่อที่ว่าเราจะเอาไอ้เล่มแดงเนี่ยพกไปอ่านพกไปแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเราสามารถประเมินตัวเองได้อย่างเช่นในหน้า30เนี่ยเราบอกได้ว่าจุดแข็งเราคืออะไรจุดอ่อนเราคืออะไรอันนี้จะง่ายขึ้นในการคิดต่อในอนาคตว่าเฮ้ยฉันจะพัฒนาจุดแข็งฉันยังไงฉันจะปิดจุดอ่อนปิดความเสี่ยงของฉันได้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตตอนนี้มีอะไรบ้าง เขียนไปเลย3อย่าง5อย่างซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่าน้านี้ En c นเคนะครับแนะนาให้ทํามากในหน้าที่30ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนอ่าหนังสือเล่มน,นี้ให้เริ่มทําที่หน้า30ก่อนก็ได้นะครับนั่งคิดดูว่ามีอะไรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อให้ข้ามไปดูหน้าที่อ่าส่วนที่2นะครับไปดูเรื่องค่านิยมนะทาไมค่านิยมถึงเป็นเรื่องสําคัญอ่าเพราะว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยม,มันมีค่านิยม ต่างกันมีทั้งคนที่ค่านิยมในการใช้สมมติว่าเอาค่านิยมในการเดินทางละกันบางคนชอบใช้ transportation public transportation ชอบการใช้รถเมล์ชอบการใช้รถไฟฟ้าน,นั้นก็เป็นค่านิยมอย่างหนึ่งคนบางคนมีค่านิยมที่สูงขึ้นอา,อาจจะเป็นการาใช้รถส่วนตัวบางคนค่านิยมสูงกว่าน,นั้นอีกบอกว่าฉันอยากปั่นจักรยานเพื่อเป็นการลดภาระให้สิ่งแวดล้อม อ่าเรื่องพวกนี้ก็เป็นค่านิยมของของแต่ละคนเราก็ต้องไปหาว่าค่านิยมของเราเนี่ยมันคืออะไรแล้วค่านิยมเฉลี่ยของอ่าคนในสังคมเนี่ยมันประมาณไหนซึ่งถ้าเราเข้าใจค่านิยมของค่าเฉลี่ยเนี่ยแปลว่าเราก็สามารถเข้าใจคนอื่นๆที่อยู่ในสังคมได้ด้วยนะครับไอตรงค่านิยมนี้อยู่หน้าที่34นะครับแต่ว่าแบบฝึกหัดที่อยากให้ลองทำเนี่ยก็คือหน้าที่35ค่านิยมไหนสําคัญที่สุด3อย่าง อ่าเป็นที่ชื่นชอบเป็นคนดีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆช่วยเหลือผู้อื่นเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆสร้างผลกระทบให้โลกใบนี้บร,บรรลุปเป้าหมายในสายอาชีพใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบรรลุความสาเร็จทางการเงินเข้าใจโลกอ่าเนี่ย <c oughs> ตรงนี้ให้เราเลือกมาสาอย่างก็ติ๊กถูกไปนั้นน่ะนะครับหรือถ้าไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับในนี้เราสามารถเขียนเพิ่มข้างล่างนะครับแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ก็ได้อ่าสามอย่างนี้จะเป็นค่านิยมหลักไม่ได้หมายความว่าถ้าเราเลือก เป็นที่ชื่นชอบเป็นคนดีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ไม่ได้แปลว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยเราไม่ชอบเลยหรือการบรรลุความสอดเ็้ทางการเงินเนี่ยเราจะไม่อยากได้เลยมันคือ <c oughs> เป้าหมายรองมันเป็นค่านิยมรองล,อง,ลงมาเราแค่พยายามเค้นออกมาให้ได้ว่า3อย่างที่เป็นค่านิยมหลักของเราที่สําคัญที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับหลังจากหน้า35ก็จะเป็นหน้า36นะครับแล้วที่สําคัญน้อยสําคัญน้อยที่สุดไม่ได้แปลว่าไม่สําคัญอีกเช่นกัน สำคัญน้อยก็หมายความว่า,เ,าเรื่องพวกนี้เราพัฒนาทีหลังได้เราใช้เวลาระยะยาวในการจัดการกับมันได้นะครับเลือกมา3อย่างเหมือนกันอันนี้คือในหน้าที่36งั้นตอนนี้สิ่งที่ควรทวําก็คือหน้า30 35แล้วก็36นะครับเ,เริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้ <c oughs> จากนั้นเราก็จะมีหน้าที่39 39นะครับ39เนี่ยก็จะมา เขียนตรงนี้อีกนิดนึงว่าค่านิยมเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรแล้วการปฏิบัติตัวเนี่ยเราต้องทํำยังไงนะครับหน้าที่สามสิบเก้าเนี่ยบางคนไม่มีหลักการในชีวิตใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอ่าไม่มีวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ําๆอ่าทุกครั้งที่เกิดปัญหาใหม่ก็จะนึกถึงวิธีในการแก้ปัญหาอ่าใหม่ทุกครั้งถ้าสมมุติว่าในหน้าที่สามสิบเก้าเนี่ยเราเป็นคนแบบนั้นนะครับเราเขียนไปเลยก็ได้ว่าเรายังไม่มีหลักการ แต่ถ้าเรามีหลักการในการแก้ปัญหาอย่างเช่นเรารู้แล้วเงินเดือนออกมาเดือนนี้สิ้นเดือนเนี่ยเงินน่าจะหมดแน่ถ้าเราไม่ทําบัตรเจ็ตวิธีการแก้ปัญหาใช้เงินเกินตัวเนี่ยคืออะไรเราก็อาจจะเขียนตรงนี้ก็ได้ว่าข้อที่1ห,หลักการในการแก้ปัญหาใช้เงินเกินตัวคือ 1. แก้ด้วยการท budget, ําบัตรเจ็ตสแก้ด้วยการเซฟก่อนอเก็บออมก่อนแล้วค่อยใช้จ่าย 3แก้ได้ด้วยการตั้งสติในการซื้อของออนไลน์อะไรแบบนี้นี่เป็นหลักการเหมือนกันเราสามารถเขียนลงมาตรงนี้ได้นะครับจะไม่ได้สําคัญอะไรมากอยากลองทําก็ดีไม่ทําก็ไม่ว่ากันนะครับอ่าแล้วหน้าที่40หน้าที่40ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดใจเรียนรู้นะครับว่าอะไรเนี่ยที่สามารถทําให้เป็นสิ่งหลักในการเรียนรู้หลักการใหม่ๆได้ ก็อันนี้ก็เลือกเอาว่าเอออะไรที่เป็นตัวผลักดันให้เราเนี่ยพยายามสร้างหลักการขึ้นมาหน้าที่40หน้าที่41อ่ะลองเขียนดูนะครับก็จบแบบฝึกหัดที่1อ่าพาร์ทแรกเคลียร์นะครับแบบฝึกหัดที่2เนี่ยอหนังสือเล่มนี้มีตรงนี้ <c oughs> ในหน้าที่46นะครับแบบฝึกหัดที่2เนี่ยหน้าที่46เนี่ยจะเริ่มสำคัญแล้วว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรอันนี้ตัวอย่างของเลรีเโอก็คือในปี1982เนี่ยทำการลงทุนครั้งหนึ่งแย่มากจนทําให้เจ๊งไปเลยอ่าแล้วก็ต้องทําให้คนที่ Bridgewater เนี่ยตกงานนะครับต้องยืมเงิน4,000ดอลลาร์จากคุณพ่อเนี่ยมาเป็นค่าใช้จ่ายชั่วคราวนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนี่เราจาเทมเพลตนี้ไว้นะเป็นเหตุการณ์หนึ่งในนั้นประเภทไหนหมายความว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำเนี่ยจากสาเหตุอะไรเรดาเิโอก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่มั่นใจมากเกินไปและเผลอ,อคิดไปว่าตัวเองเนี่ยเก่งแต่ผลเนี่ยออกมาเราคิดผิดเราเดิมพันไปเยอะกว่าที่ตัวเองคิดถูกแล้วก็เลยเจ๊งนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็คือเกิดจากการที่มั่นใจมากเกินไปหลักการอะไรที่เรดาเิโอเอามาแก้เขาบอกว่าตอนนั้น่ะยังไม่มีหลักการ ไม่มีหลักการในการแก้ปัญหานะครับแล้วก็พิจารณาแง่มุมต่างๆก็จะเห็นว่าความเสี่ยงและผลตอบแทนเนี่ยมีแนวโน้มจะไปด้วยกันการเดิมพันครั้งใหญ่ทําให้เ,เกิดมาจากความมั่นใจมากเกินไปจนล้างกําไรท,ทั้งหมดที่ได้จากการเดิมพันครั้งอื่นอ่าผมคิดไปว่าหากอยากมีชีวิตที่ดีผมจะไปต้นนองเดินข้ามป่าที่อันตรายเลือกที่เราอะสามารถเลือกที่จะอยู่ปลอดภัยแบบเดิมได้นะแต่ว่าเขาไม่ทำอ่าเขาเลือกที่จะเสี่ยงข้ามป่าไป แต่ว่าเจ๋งนะครับอันนี้คือสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็มีหลักการใหม่ที่ได้คืออะไรซึ่งไอ้หลักการใหม่ที่ได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องนั่งคิดใช่ไหมอ่างั้นเรเลอก็เลยบอกว่าเพื่อลดความเสี่ยงเนี่ยอ่าก็คือ1ต้องหาแนวคิดที่ดีที่สุดจากคนฉลาดที่สุดที่ตัวเองรู้จักซึ่งไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่เราคิดให้เขามาแยง้งนะครับแล้วก็2คือกระจายความเสี่ยงให้มากพออ่าเราก็จะได้แล้วเทมเพลต นะครับเทมเพลตในการสร้างหลักการของตัวเองเนี่ยอยู่ในพาร์ทที่2ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นเป็นเหตุการณ์แบบไหนที่เกิดซ้ําๆหลักการที่เอามาปรับใช้ตอนนี้มีไหมปัญหาเนี่ยแง่มุมต่างๆเกิดจากอะไรแล้วก็สุดท้ายนะครับหลักการใหม่ที่ได้ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้ในชีวิตแต่ละคนมันเกิดไม่เหมือนกันดังนั้นไอพาร์ทที่เป็นตั้งแต่หน้า114เป็นต้นไปตรงที่เป็นหน้าว่างนะครับเราสามารถใช้เทมเพลตเนี้ยเพื่อ จัดการแล้วก็สร้างหลักการใหม่ในการแก้ปัญหาของเราได้นี่คือแก่นหลักของหนังสือเล่มนี้แก่นหลักของหนังสือเล่มนี้คือการใช้เทมเพลตของพาทที่2งตรงนี้ในการจัดการสร้างหลักการใหม่ของตัวเองนะครับอ่าพาทที่2ก็อ่านี่ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรเหตุการณ์หนึ่งในนั้นประเภทไหนเคยเกิดซ้ําแล้วหรือเปล่ามีหลักการที่เอามาแก้หรือเปล่าพิจรารณาแง่มุมต่างๆของปัญหาซิแล้วก็เขียนหลักการใหม่ที่ได้ลงไปนะครับ ในตลอดช่วงของบันทึกในหนังสือเล่มนี้ครับมันจะมีหน้าว่างๆแบบนี้มันจะมีหน้าว่างๆไอ้หน้าว่างๆเหล่านี้เราสามารถเขียนลงไปได้นะว่าปัญหาที่เรามีอาจจะเป็นปัญหาที่ทํางานปัญหาในชีวิตอาปัญหาเรื่องการลงทุนเป็นอะไรบ้างแล้วเขียนใส่เข้าไปได้นะครับต่อมาแบบฝึกหัดที่3นะครับ ฝึกกระบวนการ5ขั้นตอนให้เชี่ยวชาญเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตโอ้ใครแปลเนี่ยโหสวยงามเหลือเกินกระบวนการ5ขั้นตอนนะครับ5ขั้นตอนเนี่ยเป็นกระบวนการเดียวกับหนังสือเล่ม principle for success ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากประสบความสําเร็จนะครับต้องมีเป้าหมายอพอมีเป้าหมายเสร็จเกิดปัญหาอะไรบ้างในการไปถึงเป้าหมายนั้นลองวินิจฉัยปัญหาดูซิว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ลงมือทำห้าขั้นนี้นี่คือแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดที่สามนะครับก็คือพยายามฝึกใช้ห้าขั้นนี้เทมเพลตห้าขั้นนี้เขียนลงมาว่าวงจรวิวัฒนาการห้าขั้นตอนของเราเนี่ยมีเป้าหมายแล้วสะดุดเกิดปัญหาวินิจฉัยปัญหานั้นซิออกแบบวิธีแก้แล้วลงมือทําแล้วก็ทําวนซ้ําไปเรื่อยๆนะถ้าใครดูหน้าปกนะครับหน้าปกเนี่ยเราตัดสินใจใช้รูปนี้อ่า เป็นรูปหน้าปกอ่าแล้วถ้าเปิดเข้าไปด้านในนะครับก็จะเห็นรูปนี้เป็นแผ่นรองเห็นไหมรูปที่เป็นแผ่นรองแผ่นนี้ครับมันคือรูปเดียวกันกันกบวงจร,รงวิวัฒนาการ5ขั้นตอนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำก็คือชีวิตเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆแล้วก็จะมีหัวลูกศรเนี่ยชี้เอาไว้ให้เห็นด้วยว่าต้องทําอะไรบ้างครับอย่าลืม5ขั้นตอนนี้นะครับอ่าโอเคใน5ขั้นตอนเนี้ย เราก็ต้องมาประเมินในหน้าที่61เนะครับเราก็ต้องมาประเมินเลือกเป้าหมายว่าเป้าหมายเราชัดเจนขนาดไหนสมมติว่าตั้งเป้าหมายเป้าหนึ่งอยากจะบรรลุความสําเร็จทางด้านการเงินมีแพ s ซ v ฟิ n นคัมใช้ตลอดชีวิตเป้าหมายเราชัดเจนขนาดไหนเราคิดว่าเราตั้งเป้าหมายได้ดีขนาดไหนในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าเป้าหมายเนี่ยมันแย่มากมันดีมากหรือว่ามันแค่ปันกลาง ปกติแล้วเวลาคนเราประเมินอะไรก็แล้วแต่เรามักจะประเมินตัวเองเนี่ยสูงเกินไปหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราประเมินทุกอย่างเราต้องเป้าหมายดีมากตลอดเราออกแบบทุกอย่างดีมากตลอดเราออกแบบวิธีการแก้ปัญหาได้ดีมากตลอดเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการคิดที่ตึงไปหน่อยตึงหมายความว่าไม่มีรูมให้พัฒนาแล้งนันวิธีการประเมินตัวเองเราควรจะประเมินให้ต่ํากว่าความเป็นจริงนิดนึง การตั้งเป้าหมายว่าฉันจะบรรลุเป้าหมายทางบรรลุความสําเร็จทางการเงินอาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายที่แย่มากก็ได้เพราะมันไม่มีรายละเอียดอะไรนี่พอเข้าใจใช่ไหมเราก็ลองคิดดูว่าเออเราใส่รายละเอียดมากพอหรือยังถ้าใส่รายละเอียดมากพอแล้วเราอาจจะบอกว่าเอ้ยอยู่ระดับปานกลางก็ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราม,มีรายละเอียดเรามีแผนการไปแล้วเราอาจจะตั้งได้ระดับดีหรือ,ออาจจะดีมาก ตรงนี้เราก็สามารถใช้เทมเพลตนี้ในการพิจารณาตัวเองได้ประเมินตัวเองได้ระดับความมั่นใจสังเกตไหมว่ามันจะถามว่าตั้งเป้าหมายได้ดีขนาดไหนก่อนแล้วมันจะถามอีกว่ามั่นใจเหรอมั่นใจมากไหมไม่มั่นใจเลยหรือมั่นใจปานกลางซึ่งตรงนี้มันจะทําให้เราพอมองเห็นแล้วว่าเอ้ยตอนนี้เราประเมินตัวเองได้ประมาณไหนนะครับเราอธิบายเป้าหมายได้ไหมแล้วขั้นที่2คือ,อปัญหาคืออะไรระบุป,ปัญหาลงไป ทั้ง5ขั้นตอนนะครับจะมีการประเมินประเมินตัวเองแบบเนี้ยอยู่ตลอดทางลองใช้เทมเพลตนี้ดูในการตั้งเป้าหมายถัดไปนะครับอันนี้คือส่วนที่3แต่ส่วนที่3เนี่ยอาจจะไม่ต้องรีบทําก็ได้งั้นถ้าแนะนําให้รีบทำในเล่มน,นี้นะก็คือช่วงพาร์ทที่2นะครับหน้าที่30มสิบได้ไมส้าสามหกสามาพวกเนี้ยให้รีบทําซะตรงนี้อาจจะพักไว้ก่อนก็ได้แล้ว ไปดูพาร์ทที่สี่พาร์ทที่สี่อันนี้จะยาวนิดน,นึงนะพาร์ทที่สี่นะครับเรียนรู้วิธีเอาชนะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสองประการอ่าและใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดให้มากที่สุดนะครับอุปสรรคสองประการแล้วก็เรียนรู้ในการผิดพลาดเนี่ยก็คือเราต้องรู้จักอัตราหรือว่าอีโก้ของตัวเองแล้วก็รู้จักจุดบอดของตัวเองอีกโก้กับจุดบอดของเราเนี่ยเราพอรู้ไหมว่าเรามีอีกโก้ในเรื่องไหน เรามีจุดบอดในเรื่องไหนเราสามารถปิดความเสี่ยงที่เราจะทําพลาดได้ไหมตรงนี้ก็จะเป็นการประเมินตัวเองอีกว่าเราทํำยังไงนะครับให้ให้ลดอีโก้ร, Eco, ระดับอีโก้ตัวเองลงมาแล้วก็ประเมินตัวเองเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลังจากหน้า114ขอไปข้ามไปเร็วๆนิดนึงนะอ่าจริงๆมันเยอะนะครับหนังสือเล่มนี้มันมันเยอะมากมันเยอะตรงที่อ่ามันมีแบบฝึกหัดให้เราทําเป็น10บๆชุดนะ ต่ฝึกหัดย่อยๆเนี่ยมีให้ประเมินตัวเองเป็นสิบชุดถ้าตั้งใจทําจริงๆเนี่ยน่าจะใช้เวลาอยู่แต่ถ้าจะ,ะอ่านแค่หลักการเฉยๆอ,อ่านแค่วิธีการแก้ปัญหาเฉยๆเนี่ยเราสามารถอ่านจบได้อย่างรวดเร็วนะครับลองไปดูหน้าที่ร้อยสิบร้อยเท่าไหร่วะร้ 112. อยสิบสองบันทึกส่วนตัวของคุณเริ่มขึ้นที่นี่นะครับในหน้าตั้งแต่หน้าร้อยสิบสองเป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีหลักการที่ยกมาบางอันนะครับ จากหนังสือ Principle เล่มดำเอามาเขียนให้ดูว่าเนี่ยความจริงหรือพูดให้ชัดกว่านั้นกนะ็คือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับความเป็นจริงนับว่าเป็นพื้นฐานสาคัญในการทําสิ่งต่างๆให้ออกมายอดเยี่ยมเนี่ยคือหลักการอันนึงที่อยู่ในหนังสือเล่มสีดําแล้วพอเขาเขียนในนี้ในหน้ากระดาษปั๊บเราอาจจะมาคิดถึงเรื่องความเป็นจริงต่อแล้วเขียนเป็นหลักการของตัวเองด้านข้างในที่ว่างแถวๆนี้ก็ได้หรือจะใช้เทมเพลต5ประการ เทมเพลต5ประการในบทที่2ในพาร์ทที่2อตอนนั้นนะเอามาจัดการตรงนี้ก็ได้นี่คือปัญหาอะไรปัญหาหนึ่งในนั้นแบบไหนมีหลักการในการแก้ปัญหาหรือเปล่านะครับเนี่ยตั้งแต่หน้า114เป็นต้นไปเขาจะมี template เทมเพลตโผล่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมเหมือนเดิมเป๊ะนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสร้างหลักการาข้อที่5นี่สำคัญมากสร้างหลักการของเราเองนะครับนี่คือวิธีใช้หนังสือเล่มนี้ ประมาณนี้นะครับตั้งแต่หน้า114เป็นต้นไปเนี่ยจะมีทั้งตัวเขียนที่เป็นลายมือของเรดาริโอนะครับแล้วก็เว้นเนื้อที่เอาไว้ให้มีหน้าว่างที่เอาไว้สร้างหลักการของตัวเองมีหลักการของเรดาริโอที่เอามาเตือนสตินะครับก็ค <st> ือหนังสือเล่มนี้จริงๆอยากให้เป็นการเขียนรวมหลักการรวมแนวคิดรวมวิธีคิดที่สำคัญสำคัญนะครับเอาไว้ในเล่มหมาย principle เสร็จแล้ว my principle เนี่ยก็จะกลายเป็นอาวุธอันนึงที่เราสามารถหยิบขึ้นมาจากกระเป๋าเมื่อไหร่ก็ได้เอามาเปิดดูดิเฮ้ยเคยเจอปัญหาแบบนี้เราแก้แบบไหนดีวะหรือปัญหานี้เป็นปัญหาใหม่อะเราจะแก้ยังไงดีในอนาคตเรามานั่งพิจารณาดูซิปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียอาจจะใช้เวลาในการดู YouTube แล้วเราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ในการดู วิดีโอ productivity หรือว่าวิดีโออะไรทั้งหลายฟัง podcast นี่อาจจะเป็นประโยชน์แต่ผมคิดว่าวิธีการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าคือการใช้เวลาเพื่อพิจารณาตัวเองถ้าเรามีเวลาว่างนั่งคิดนั่งเขียนกับตัวเองมีเวลาพิจารณาตัวเองเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นเมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราจะสามารถจัดการเรื่องของตัวเราเองเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น นั้นหนังสือเล่มนี้อยากให้ใช้เวลาค่อยๆล,ละมีดละไม่อยู่กับมันแล้วก็จดบันทึกสิ่งที่สําคัญๆในชีวิตลงไปนะครับในอนาคตรเราอาจจะส่งต่อเล่มนี้ให้ลูกให้หลานให้คนอื่นๆที่เราเป็นห่วงหรือว่าเราจะแลกหนังสือเล่มนี้ของเรากับเพื่อนเพื่อมาอ่านกันว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยมีค่านิยมมีหลักการมีความเชื่อแบบไหนเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นได้นะครับถือว่าเป็นสกอร์การ์ดอันนึงละกัน โอเคอันนี้ก็จะเป็นส่วนของบันทึกนะให้เราเขียนหลักการลงไปต่อมาก็จะมีแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับแบบฝึกหัดที่5แบบฝึกหัดที่5มาดูสินี่แบบฝึกหัดที่5เนี่ยเป็นเรื่อง life a r รนะครับเข้าใจว่าตัวคุณและคนที่คุณรักอยู่ที่ตรงไหนในการเดินทางแห่งชีวิตอ่ะจริงๆแบบฝึกหัดเนี้ยดีดีตรงไหนดีตรงที่มันจะมีตัวกราฟไลฟ์อาร์แบบนี้ มีอันรวมไหมอ่ะไลฟ์อาร์คแบบนี้หน้าที่233นะครับก็คือตั้งแต่ช่วงอายุ0ขวบไปถึงช่วงอายุ80เนี่ยตอนเนี้ยเรามาถึงตรงไหนละอันไหนที่เราได้ทำมาแล้วผ่านมาแล้วเราอาจจะติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกเอาไว้เราจะได้รู้แล้วว่าเราอยู่ในช่วงไหนของชีวิตเรากำลังจะทำอะไรแล้วในอนาคตเนี่ยจำคำว่าค่านิยมได้ไหม ค่านิยมของคนส่วนใหญ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของค่านิยมคนส่วนใหญ่นี่คือค่าเฉลี่ยของค่านิยมคนส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่เราไม่จำเป็นต้องเกิดทุกเหตุการณ์แบบเขาก็ได้เราเกิดบางเหตุการณ์ก็ได้เราอาจจะมีอะไรพิเศษก็ได้เราสามารถเขียนบันทึกพิเศษเอาไว้ข้างหลังตรงน,นี้ได้มาตอนเนี้ยเราอยู่ที่อายุประมาณเท่านี้ละเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิตด้วยนะอ่าเป็นบันทึกที่เอาไว้ใช้ได้ในระยะยาวนะครับ อันนี้คือสําหรับตัวเราเองแล้วจะมีอาร์คแบบนี้อีกอันนึงสําหรับคนที่เราห่วงใยสําหรับคุณพ่อคุณแม่ลูกหรืออาจจะเป็นคนที่เรารักคนอื่นนะครับอย่างเช่นภรรยาอย่างเงี้ยว่าเขาอยู่ในช่วงเวลาไหนของอาร์คนี้เราก็สามารถทําได้เช่นกันหรือจะให้เขาทําก็ได้นะครับพอทําแบบนี้ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด3ระยะเห็นไหมอาร์คที่1อาร์คที่2แล้วก็อาร์คที่3 อักที่1คือตั้งแต่ช่วงเกิดถึงเริ่มเ,มเท่าทำงานอันนี้ชีวิตใบผู้ใหญ่ทำงานถึงเกษียณต่อจน,นั้นก็เป็นช่วงสูงอายุเกษียณถึงเสียชีวิตนะครับอายุประมาณ80-100บถแล้วแต่ว่าใครจะอายุยืนมากน้อยไม่เท่ากันนะครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นการเขียนให้ดูว่าระยะที่1นึ่เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างแนะนําให้ทำแบบฝึกหัดนี้นะครับแบบฝึกหัดที่หนี้อ่าโอเค การควบคุมตัวเองจนประสบความสําเร็จคืออะไรอันนี้ก็ไปลองอ่านดูได้นะครับแนะนําให้ไปลองทําแบบฝึกหัดที่5ดูเพราะฉะนั้นวิธีการใช้หนังสือ principle your guide d journal เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่หน้ากระดาษเปล่าๆแล้วเอามาเขียนว่าวันนี้ฉันคิดอะไรสะท้อนความคิดของตัวเองว่าวันนี้ฉันได้ทําอะไรลงไปบ้างมันไม่ใช่เรื่องประมาณนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของการพยายาม พบปัญหาออกแบบการแก้ปัญหาเขียนหลักการแก้ปัญหาลงไปนะครับแนะนําให้ทําเรื่องการประเมินตัวเองจุดแข็งจุดอ่อนค่านิยมของตัวเองลองดูค่านิยมของสังคมค่าเฉลี่ยด,ดูซิแล้วข้ามไปทําเรื่องออบทที่3าบทที่สามบทที่สบทที่สองให้ข้ามไปทําบทที่2บทที่2ที่เป็นเรื่องของการพิจารณาปัญหาว่าเอ้ยนี่เป็นปัญหาที่ฉันเคยเจอหรือเปล่ามีหลักการอะไรใหม่ แล้วไปทําอันที่5ก็ได้นะครับหนี้จะกระโดดไปก่อนหรือทําหลังก็ได้แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับอันที่5เนี่ยก็คือไปทําตัวไลฟ์อาร์ก่อนได้นะครับอโอเควิธีการใช้หนังสือ Principle เ hm ล่มแดงหรือว่า m มา r i ริ i ซิ l ปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ใครมีปัญหาตรงไหนก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับ อ่าคอมเมนต์เข้ามาได้ใน YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาในอ่ c e b o o k ถามมาใน Facebook Work Life Princi p l e ก็ได้นะครับซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่รักก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นอ่ของขวัญเรียนจบก็ดีเป็นของขวัญสำหรับการเริ่มต้นทำงานก็ดีนะครับหนังสือเล่มนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสกอร์การ์ดหรือว่าเป็นบันทึกที่เป็นสูตรสำเร็จในการสูตรในการ ประสบความสําเร็จของแต่ละคนเราอาจจะเอาไปแลกอ่านกับคนอื่นก็ได้นะครับก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์สําหรับทุกๆคนขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ